5 ที่นั่งตัว TOP มาพร้อมกับออปชั่นแน่น ๆ นะคะ ราคาร่วงหายจากป้ายแดงไปเกือบ 50%ใครมองหารถใช้งาน แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กับตัว CRV 2.4 ES นะคะ ปี 2021 คันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วย ออปชั่นจัดมาให้แบบครบ ๆ นะคะ เปิดตัวป้ายแดงเนี่ยอยู่ 1,529,000 บาท แต่วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ราคาเหลือเพียง 799,000 ราคาร่วงหายจากป้ายแดงไป 700,000 กว่าบาทเกือบ 50%นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาบอดี้เดิมๆทั้งคัน ใครมองหารถใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ หลังคาซันรูฟมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ออปชั่นแน่น ๆ เลยนะ บอดี้เดิมๆทั้งคัน ติดต่อมาหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคส รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29%เท่านั้น ผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดต่างจังหวัด มีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่นะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีนะคะ สีเทาดำเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสี มีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก 274 รายการนะคะ รับรองว่าซื้อรถที่เพชรยนต์เนี่ยได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 1ขอไข่ฮอนกฮูก 1024 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้า LED มาพร้อมกับไฟ daytime ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถ มีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลายยิ้มนะคะ 799,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 รายได้ 2 เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่ ออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากแนะนำเลยนะคะ สภาพสวยใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ไมล์อยู่ประมาณ 120,000กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์ตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ลูกค้าในส่วนของตัวยางนะคะคันนี้ได้เป็นยางขอบ 18 นิ้วด้วยนะคะ ลูกค้ายางขอบ 18 นิ้วนะ ยางปี 2023 ยังใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งเลยนะคะ ช่วงล่างของรถเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ ลูกค้า แล้วก็โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนการันตีให้เลยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีแน่นอนนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง มือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry ล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลย ใครมองหารถ SUV ไว้ใช้งานแนะนำคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าขับเคลื่อน4ล้อด้วย ออปชั่นเขาให้มาแบบครบๆภายในไม่มีรอยช้ำรอยถลอก หรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลย ได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับตัว Cruise Control กล้อง blind spot ด้านข้างก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ไมล์ 123,000 โล ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์จอทัชสกรีนติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ลูกค้า กล้องถอยก็มีมาให้ครบๆเรียบร้อยแล้วนะลูกค้ากล้อง blind spot ด้านข้าง ติดตั้งให้จากโรงงานเลยนะคะ เกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะคะลูกค้าเบรกมือไฟฟ้านะเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยแล้ว wireless charger ก็มีมาให้นะคะ ที่วางแก้วน้ำด้านข้าง ดีไซน์ลายไม้เพิ่มความหรูหรามาให้ด้วยนะคะลูกค้าภายในไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยอักขระยันต์นะคะคันนี้ได้มาพร้อมกับหลังคาสลูปนะคะ เป็นตัว 5 ที่นั่ง ขับเคลื่อน4ล้อตัวท็อปสุดในตารางเลย ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ คุ้มค่าคุ้มราคา ราคาร่วงหายจากป้ายแดงไปเกือบ 50%ยังไงก็คุ้มนะคะ ลูกค้าหายไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆ ด้วย หัวน็อตซอกประตูเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะ สภาพสวยๆพร้อมใช้เลย ห้องผู้โดยสารด้านหลังบอดี้กว้างนั่งสบาย แอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังอีก 2 ตำแหน่ง กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดตรงกลางนะคะ ดึงลงมาเป็นที่พักแขนหรือว่าที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้ปรับพับเบาะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระหรือว่าวางสัมภาระได้ แล้วก็ข้อดีของรถ Honda ลูกค้าขานี่ เวลาพับเบาะนะคะ เขาจะได้เป็นระนาบเดียวกันเลยนะคันนี้นะคะบอดี้กว้างนะ บรรจุเก็บใส่สัมภาระด้านหลังได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าเป็นตัว 5 ที่นั่ง ออปชั่นให้มาแบบครบๆเลย บอดี้เดิมๆทั้งคันนะคะ ลูกค้าสปอร์ตเมดอาร์ตมีเห็นชัดเจน ตีลังกาพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะ ตามเบอร์โทรหน้าจอ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษา ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29%เท่านั้นผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดเลยนะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กับตัว Honda CRV 2.4 ES นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2021 นะ 799,000 บาท แนะนำเลยนะคะ สภาพสวยๆนะ บอดี้ด้านท้ายเดิมๆ จากโรงงานไฟท้าย LED โคมไฟเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าว ไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกด้านหลังมาพร้อมกับตัวไล่ฝ้า ไฟเบรกดวงที่ 3 มีเห็นชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็บอดี้ด้านท้ายเดิมนะ ฝาท้ายด้านหลังเนี่ยเขาได้เป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้า ได้เป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะ บอดี้ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างๆ บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลย เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระโดยการพับเบาะได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานไม่มีแตกไม่มีร้าวพวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าส่วนบอดี้ด้านล่างของรถคันนี้นะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ ลูกค้า สภาพสวยนะคันนี้นะบอดี้เดิมๆทั้งคันการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะใครสนใจติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาบอดี้เดิมๆนะคะสันเหลี่ยมโคมด้านข้างตัวรถนี้เห็นชัดเจนไม่มีลายกิฟนะคะสีเทาดำสีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีนะคะบอดี้เดิมๆออปชั่นให้มาแบบครบๆนะคะลูกค้าออปชั่นให้มาครบภายในไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะสภาพสวยเลยหัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนนะคะแผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจนเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ได้ออนไลน์ทั่วประเทศชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลยนะการันตีโครงสร้างให้เลยกระจกเดิมทุกบานนะคะโลโก้ Honda มีติดให้เห็นชัดเจนนะคะลูกค้าสภาพสวยเลยนะออปชั่นให้มาแบบครบๆเลยนะแถมราคาร่วงหายจากป้ายแดงไปเกือบ 50% นะคะหายไป 700,000 กว่าบาทเลยนะยังไงก็คุ้มนะคะใครสนใจห้ามพลาดเลย CRV 2.4 ES นะคะ 5 ที่นั่งขับเคลื่อน 4 ล้อ ปี 2021 799,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29% ใครสนใจนะคะติดต่อหานัดด่วนๆได้เลย 0982609587 ณัฐเพชรยนต์ค่ะ